สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนจับตาดูอยู่ก็คือเรื่องทองคำครับ ปี 2025 นี่ราคาทองคำพุ่งไปเยอะมากทำสถิติใหม่กันเรื่อยๆเลยคำถามสำคัญเลยก็คือเอ๊ะมันจะไปต่อได้อีกไหม หรือว่าจริง ๆ แล้วมันถึงจุดที่ต้องระวังกันแล้ว วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันนะครับ โดยดูจากข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆ ความเห็นจากสถาบันการเงิน เพื่อเห็นภาพชัดที่สุดที่จะทำได้นะครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ภาพรวมตอนนี้ก่อนเลยนะครับ ราคาทองในบ้านเราทองคำแท่งนี่แหละครับ อยู่ในระดับที่โอ้โหสูงมากจริง ๆ ล่าสุดนี้แถวๆ 6750 บาทต่อบาททองคำก็ถือว่าร้อนแรงมากนะครับ
ใช่ค่ะ ราคานี้มันสะท้อนตลาดโลกเลยนะคะ ที่ราคา Spot Gold หรือราคาทองคำอ้างอิงตลาดโลกเนี่ยเขาทำจุดสูงสุดใหม่ไปแล้ว ปรากฏการณ์นี้หลักๆ เลยก็มาจากที่เรียกว่า Safe Haven Demand นะคะ คือพอคนกังวลเรื่องเศรษฐกิจโลกเอ่ยความไม่แน่นอนการเมือง ความขัดแย้งต่างๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ คนก็จะหันมาหาสินทรัพย์ที่แบบเชื่อว่ามั่นคงอย่างทองคำนี่แหละค่ะ
อืมครับ ซึ่งความกังวลพวกนี้ก็ดูเหมือนจะยังไม่หายไปง่ายๆนะครับ แล้วก็เห็นสถาบันการเงินใหญ่อย่าง Goldman Sachs ก็เพิ่งปรับเป้าราคาทองคำสิ้นปีนี้ขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ คือภาพรวมตอนนี้มันมีปัจจัยมหภาคหลายอย่างเลยที่ส่งผลนะคะ ทั้งเรื่องความกังวลว่า เอ๊ะ เศรษฐกิจโลกอาจจะไม่ได้ฟื้นดีอย่างที่คิด ความผันผวนทางการเมือง แต่ที่สำคัญมาก ๆ ที่ตลาดจับตาเลยก็คือท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed เรื่องนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยแหละค่ะ แก่นของเรื่องตอนนี้ก็คือการชั่งน้ำหนักระหว่างปัจจัยพวกนี้นะคะ ว่าสุดท้ายแล้วแรงหนุนกับแรงต้านทองคำเนี่ย อันไหนมันจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน
ครับ งั้นเราลองมาแยกดูฝั่งปัจจัยหนุนกันก่อนไหมครับ ว่าอะไรที่ทำให้คนมองว่า เอ๊ะทองคำน่าจะไปต่อได้อีก เรื่องความไม่แน่นอนนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ ทองคำนี่เป็นเหมือนหลุมหลบภัยคลาสสิกเลย เวลามีความเสี่ยงสูงๆ ปัจจัยหนุนสำคัญตอนนี้อาจจะมองว่ามาจากความกังวลที่มันเชื่อมโยงกับนโยบาย Fed ด้วยนะคะ คือถึงแม้เศรษฐกิจสหรัฐจะดูโอเคในบางมุม แต่ตลาดก็ยังคาดหวังลึกๆว่า Fed อาจจะต้องลดดอกเบี้ยในไม่ช้านี้ ซึ่งถ้าดอกเบี้ยนโยบายลดลงจริง ๆ นะคะ มันก็จะทำให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำซึ่งมันไม่มีดอกเบี้ยให้นะคะ มันลดลง ความน่าสนใจของทองคำก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับพวกพันธบัตรหรือสินทรัพย์อื่นที่ให้ผลตอบแทน นอกจากนี้ประเด็นเรื่องความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ปัญหาหนี้หรือความเปราะบางในภาคการเงินบางจุด ก็ยังเป็นตัวกระตุ้นให้คนอยากถือทองคำอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับ พอพูดถึงนโยบายการเงิน การลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยของ Fed นี่ คือกระทบราคาทองคำตรงๆเลยใช่ไหมครับ
มีผลโดยตรงแล้วก็ค่อนข้างมากเลยค่ะ ถ้า Fed ส่งสัญญาณชัดๆ ว่าจะลดดอกเบี้ย หรือเริ่มลดจริงจัง อันนี้เป็นบวกกับทองคำเลย เพราะมันเหมือนลดแรงกดดันในการถือทองคำไปเยอะ แต่เรื่องนี้ก็ยังต้องตามใกล้ชิดนะคะ ทั้งคำแถลงของประธาน Fed เอง แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของสหรัฐ เพราะมันจะเป็นตัวบอกว่า Fed จะตัดสินใจยังไงเมื่อไหร่ อีกปัจจัยที่น่าสนใจนะคะ คือธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะฝั่งเอเชียเนี่ยยังทยอยซื้อทองคำเข้าเป็นทุนสำรองเรื่อยๆ อันนี้เป็นแรงหนุนเชิงโครงสร้างระยะยาวเลยค่ะ
ที่พูดถึง Fed กับดอกเบี้ย มันก็อดโยงไปถึงค่าเงินดอลลาร์สหรัฐไม่ได้เลยนะครับ ทองคำซื้อขายเป็นดอลลาร์ ตัวนี้มันส่งผลกับราคาบ้านเรายังไงบ้างครับ
เป็นประเด็นที่เชื่อมกันเลยค่ะ แยกกันไม่ออก โดยธรรมชาติแล้วนะคะ ราคาทองกับค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมักจะสวนทางกัน คือถ้าดอลลาร์อ่อนค่าลง ราคาทองในสกุลเงินอื่น ๆ รวมถึงเงินบาทบ้านเรา ก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้น
อ๋อ เพราะเราใช้เงินบาทซื้อได้ถูกลง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าดอลลาร์แข็งค่า มันก็จะไปกดดันให้ราคาทองแพงขึ้นสำหรับคนนอกสหรัฐ ทีนี้ถ้าสหรัฐมีการใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะๆ หรือขาดดุลงบประมาณสูงๆ มันก็อาจจะกดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าได้ ซึ่งสถานการณ์แบบนั้นก็จะยิ่งดึงดูดให้คนมาสนใจทองคำมากขึ้นไปอีกค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนทองคำกำลังชักเยอะกันเลยนะครับ ระหว่างความกังวลเศรษฐกิจกับทิศทางดอกเบี้ย Fed แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ แล้วในมุมของนักลงทุนรายใหญ่ พวกกองทุนต่างๆล่ะครับ เขามีบทบาทกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
การเคลื่อนไหวของเงินในกองทุน ETF ทองคำหรือ Gold Backed ETF เนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนมุมมองความเชื่อมั่นของนักลงทุนสถาบันได้ค่อนข้างดี ถ้าเรายังเห็นเงินไหลเข้ากองทุนพวกนี้ต่อเนื่อง ก็แสดงว่านักลงทุนรายใหญ่ยังมองว่าทองคำมีแนวโน้มดีในระยะกลางถึงยาว แล้วก็พร้อมจะใส่เงินเข้ามา ซึ่งก็จะช่วยหนุนราคาได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการตามดูเงินทุนไหลเข้าออก ETF นี่ก็เหมือนเป็นชีพจรของนักลงทุนสถาบันเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ในบางจังหวะ การเข้าซื้อทองของธนาคารกลางต่างๆ ก็เป็นอีกแรงซื้อสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเหมือนกันค่ะ
แล้วฝั่งคนผลิตหรือ supply ล่ะครับ มีผลต่อราคาบ้างไหมครับ หรือส่วนใหญ่มาจากฝั่ง demand มากกว่า
โดยปกติแล้ว ปัจจัยฝั่ง demand หรืออุปสงค์ มักจะมีผลต่อราคาในระยะสั้นมากกว่านะคะ แต่ด้าน supply หรืออุปทานก็มีความสำคัญในระยะยาวค่ะ เช่น ถ้าต้นทุนการขุดทองมันสูงขึ้น หรือมีปัญหาโลจิสติกทำให้ทองเข้าตลาดได้น้อยลง อันนี้ก็อาจจะจำกัดปริมาณ supply แล้วก็ช่วยหนุนราคาได้เหมือนกัน อีกมุมหนึ่งคือ การที่บางประเทศพยายามเพิ่มทองคำสำรอง ก็อาจจะสะท้อนความไม่มั่นใจในสกุลเงินหลักอื่น ๆ ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมว่า เออ ทองคำยังสำคัญนะ ในฐานะสินทรัพย์ที่น่าเชื่อถือ
ครับ ฟังดูเหมือนแรงหนุนเยอะเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ คงไม่มีอะไรขึ้นได้อย่างเดียวเนอะ มีความเสี่ยงหรือปัจจัยอะไรที่อาจจะฉุดให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาได้บ้างครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่มีอะไรขึ้นตลอดไป ความเสี่ยงสำคัญอันดับแรกเลยก็คือเรื่องนโยบายการเงินที่อาจจะพลิกกลับมาเข้มงวดกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ ถ้า Fed เห็นว่าเงินเฟ้อยังสูงอยู่ หรือเศรษฐกิจร้อนแรงไปแล้วตัดสินใจคงดอกเบี้ยไว้นานๆ หรือกลับไปขึ้นดอกเบี้ยอีก อันนี้จะเป็นแรงกดดันโดยตรงต่อทองคำเลยค่ะ เพราะพอผลตอบแทนสินทรัพย์อื่น อย่างพันธบัตรมันสูงขึ้น การถือทองคำที่ไม่ให้ดอกเบี้ย มันก็เหมือนเราเสียโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนจากพันธบัตรไป ความน่าสนใจของทองคำเลยลดลง
แต่บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถึงเศรษฐกิจจะดี หรือ Fed จะคงดอกเบี้ยสูง ทองก็น่าจะยังไปได้อยู่ไหม เพราะมีความกังวลเรื่องอื่น เช่น เงินเฟ้อ หรือความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ อะไรแบบนี้ครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีส่วนถูกนะคะ แต่ต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง ถ้าเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวแข็งแกร่งจริง ๆ ความเชื่อมั่นนักลงทุนกลับมาเต็มที่เนี่ย ความต้องการถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำอาจจะลดลงได้นะคะ คนอาจจะกล้าเอาเงินไปเสี่ยงในหุ้น หรือสินทรัพย์อื่นที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าแทน นอกจากนี้ถ้าเงินเฟ้อมันสูงมากๆ จนธนาคารกลางส่วนใหญ่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงๆ พร้อมๆ กัน อันนี้ก็อาจจะส่งผลลบต่อทองคำได้เหมือนกัน เพราะต้นทุนการถือครองมันสูงขึ้น เมื่อเทียบกับการฝากเงินหรือซื้อพันธบัตร ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยไหนมีน้ำหนักมากกว่าณเวลานั้นจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แสดงว่าค่าเงินดอลลาร์ก็กลับมามีบทบาทในด้านลบได้อีกเหมือนกัน ถ้าสถานการณ์มันพลิก
กลายเป็นดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ไม่ว่าจะเพราะเศรษฐกิจสหรัฐดูดีกว่าที่อื่น หรือเพราะบางทีตลาดก็มองว่าดอลลาร์เองก็เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกันในบางสถานการณ์ การแข็งค่าของดอลลาร์ก็จะทำให้ทองคำแพงขึ้นในสายตาคนนอกสหรัฐ ซึ่งอาจจะไปลดความต้องการซื้อจากต่างประเทศได้ค่ะ
ครับ แล้วความเป็นไปได้ที่ราคาขึ้นมาสูงๆ แล้วคนจะเริ่มเทขายทำกำไรออกมาล่ะครับ มีมากน้อยแค่ไหนครับ
มีแน่นอนค่ะ และเป็นเรื่องปกติมาก ๆ ของตลาดเลย เมื่อราคาปรับขึ้นมาเร็ว ๆ แรง ๆ ก็ย่อมมีคนที่ถึงเป้ากำไรตัวเองแล้ว หรือเริ่มกังวลว่า เอ๊ะ ราคาอาจจะไปต่อไม่ไหวแล้ว ก็จะเริ่มขายทำกำไรออกมาหรือ profit taking นะคะ ถ้าแรงขายนี้มันมากพอที่จะกดดันแรงซื้อใหม่ ๆ ได้ ราคาก็อาจจะเข้าสู่ช่วงของการปรับฐานหรือ correction คือย่อตัวลง หรืออาจจะแค่พักฐานหรือ consolidation คือแกว่งตัวออกข้างไปก่อนไม่ขึ้นไม่ลงแรงๆสักพัก
เหมือนนักวิ่งวิ่งมาเร็วๆ ต้องหยุดพักหายใจก่อนใช่ไหมครับ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ใช่ค่ะ อุปมาได้แบบนั้นเลยค่ะ
แล้วการวิเคราะห์ทางเทคนิคล่ะครับ มีสัญญาณอะไรที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษไหมครับ
มีส่วนสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เน้นเทรดระยะสั้นถึงกลาง ในเชิงเทคนิคเราก็ต้องดูว่าราคาทองคำเข้าใกล้แนวต้านสำคัญหรือ resistance levels หรือยัง แนวต้านก็คือระดับราคาที่ในอดีตเคยมีแรงขายเยอะ หรือเป็นจุดที่คนมองว่าน่าจะผ่านยาก ถ้าไปถึงแล้วผ่านไม่ได้ก็อาจจะมีแรงขายกดลงมา นอกจากนี้เครื่องมือเทคนิคอย่าง RSI ที่วัดความแกว่งของราคา อาจจะเริ่มส่งสัญญาณว่าเข้าเขตซื้อมากเกินไป หรือ overbought แล้ว คืออาจจะร้อนแรงไป
อ๋อ แม้ราคายังสูงอยู่ แต่สัญญาณบอกว่าอาจจะเริ่มหมดแรง
ใช่ค่ะ หรืออาจเกิดสัญญาณที่เรียกว่า divergence คือราคายังทำจุดสูงสุดใหม่ได้อยู่ แต่ตัวชี้วัดทางเทคนิคกลับอ่อนแรงลง อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนถึงโอกาสที่ราคาจะย่อตัวหรือ pullback หรือปรับฐานได้เหมือนกันค่ะ อีกปัจจัยที่ต้องดูคือความเชื่อมั่นต่อนโยบายเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ถ้ามีนโยบายใหม่ออกมา แล้วทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจอย่าง GDP การจ้างงานออกมาดีเกินคาดมากๆ มันก็จะไปลดทอนความคาดหวังเรื่องลดดอกเบี้ยของ Fed ซึ่งก็จะกดดันราคาทองคำได้ค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วมีทั้งปัจจัยบวกคอยดัน แล้วก็ปัจจัยลบคอยฉุดจริง ๆ ด้วย ทีนี้พวกนักวิเคราะห์สถาบันการเงินใหญ่ ๆ เขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้างครับ เห็นมีเป้าหมายราคาออกมาน่าสนใจทีเดียว
ใช่ค่ะ มุมมองตอนนี้ค่อนข้างหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่ยังให้น้ำหนักไปทางบวกอยู่นะคะ อย่าง HSBC นี่มองว่ามีความเป็นไปได้ที่ราคาอาจจะไปเหนือ 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เลย ถ้าปัจจัยหนุนยังอยู่ ส่วน Goldman Sachs ก็ปรับเป้าสิ้นปีขึ้นไปแถวๆ 3,700 ดอลลาร์ค่ะ โดยให้เหตุผลเรื่อง demand จากธนาคารกลาง แล้วก็เงินที่ไหลเข้า ETF
เห็นซิตี้ก็ให้เป้าถึง 4,000 ดอลลาร์เหมือนกัน แต่เหมือนจะมีมุมมองที่ต่างออกไปนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ซิตี้มองว่าตลาดทองคำตอนนี้มันคล้ายๆ งานศิลปะนะคะ คือราคาไม่ได้ถูกกำหนดจากต้นทุนการผลิตอย่างเดียว แต่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการแล้วก็จิตวิทยาตลาดเป็นหลัก ซึ่งมุมมองแบบนี้มันก็เปิดโอกาสให้ราคาไปได้ไกลกว่าที่คิด เลยให้เป้าที่ 4,000 ดอลลาร์ค่ะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นดีครับ แต่ถึงจะมองบวกก็ยังมีคำเตือนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แม้จะให้เป้าสูง แต่ซิตี้ก็เตือนเหมือนกันว่า พอเลยไตรมาส 3 ปี 2025 ไปแล้วเนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะปรับฐานลงมาต่ำกว่า 3,000 ดอลลาร์ได้ ถ้าความต้องการเริ่มแผ่วหรือเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวแรงกว่าคาด ดังนั้นโดยรวมแล้วแม้ภาพจะยังดูดีในระยะสั้นถึงกลาง แต่ก็ไม่มีใครฟันธง100%ว่ามันจะขึ้นไปตลอด ทุกสถาบันก็จะเน้นย้ำเรื่องความผันผวนแล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องระวังค่ะ
เอาละครับ พอเราเห็นภาพรวมทั้งปัจจัยหนุน ปัจจัยเสี่ยง มุมมองนักวิเคราะห์แล้ว แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับคนที่สนใจทองคำอยู่ตอนนี้ ควรจะวางแผนหรือมองสถานการณ์ยังไงดีครับ
คำตอบคงต้องขึ้นอยู่กับเป้าหมายแล้วก็สไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะ รวมถึงระดับความเสี่ยงที่รับได้ด้วยนะคะ ลองแบ่งเป็นแนวทางกว้างๆได้ประมาณนี้นะคะ ถ้ามองเป็นการลงทุนระยะยาว หรือเป็นสินทรัพย์สำรองสำหรับคนที่เชื่อว่าความไม่แน่นอนระยะยาวยังมีอยู่ แล้วก็ต้องการทองคำเพื่อกระจายความเสี่ยง การทยอยสะสมในช่วงที่ราคาปรับตัวลง หรือย่อตัวหรือ pullback เนี่ยอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีค่ะ แต่หัวใจสำคัญคือการกระจายความเสี่ยงนะคะ ไม่ควรเอาเงินทั้งหมดมาลงที่ทองคำอย่างเดียว ถ้าเน้นเก็งกำไรระยะสั้นหรือ swing trade กลุ่มนี้อาจจะต้องอาศัยจังหวะ แล้วก็เครื่องมือเทคนิคมากขึ้น การดูแนวรับแนวต้าน หาจุดเข้าออก การตามข่าวเศรษฐกิจสหรัฐท่าที Fed ใกล้ชิด อันเนี้ยจำเป็นเลย เครื่องมืออย่าง RSI หรือว่า MACD ก็อาจจะช่วยจับจังหวะได้ แต่ก็ต้องมีวินัยในการตัดขาดทุนหรือ stop loss ด้วยนะคะ ถ้าเล่นตามแนวโน้มหรือรอจังหวะ breakout คือรอจนกว่าราคาจะแสดงทิศทางชัดเจน เช่นทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้ ซึ่งอาจจะมีแรงซื้อตามเข้ามาหรือโมเมนตัมเป็นโอกาสเข้าซื้อตามได้ ดังนั้นการมีจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนก็สำคัญมากค่ะ
ครับ พอจะฉายภาพสถานการณ์ที่เป็นไปได้ หรือ scenario ให้ชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับ ว่าถ้าปัจจัยต่างๆ ออกมาเป็นแบบนั้น แบบนี้ผลจะเป็นยังไง
ลองคิดเป็น 3 ภาพหลักๆ นะคะ ภาพที่ 1 ทะยานต่อหรือ strong bullish อันนี้จะเกิดขึ้นถ้าความกังวลเรื่องเศรษฐกิจยังสูง Fed ลดดอกเบี้ยจริงจัง ดอลลาร์อ่อนค่าต่อเนื่อง เงินยังไหลเข้า ETF ทองคำไม่หยุด ผลก็คือทองคำอาจจะทะลุแนวต้านสำคัญ เช่น 3,700 ดอลลาร์ แล้วก็มุ่งหน้าสู่ 4,000 ดอลลาร์หรือสูงกว่านั้นได้ ข้อควรระวังคือเมื่อราคาขึ้นไปแรงๆ อาจมีการกลับตัวแรงๆ ได้เหมือนกัน ต้องระวังแรงขายทำกำไรค่ะ ภาพที่ 2 แกว่งตัวออกข้างหรือ sideway consolidation สถานการณ์นี้คือตลาดเริ่มทรงตัว อาจจะเพราะราคาขึ้นมาเยอะแล้ว หรือไม่มีข่าวใหม่ๆ มากระตุ้น นักลงทุนเริ่มรอดูความชัดเจน ผลคือราคาอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ไม่ขึ้นไม่ลงแรง ข้อควรระวังคือ แม้จะดูนิ่งๆ แต่อาจมีการย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับได้เป็นระยะค่ะ ภาพที่ 3 ปรับฐานหรือกลับทิศหรือ correction reversal อันนี้จะเกิดขึ้นถ้าเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวชัดเจน Fed ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยหรือคงดอกเบี้ยสูงนานกว่าคาด ดอลลาร์กลับมาแข็งค่า ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยลดลง ผลคือ ทองคำอาจจะปรับตัวลดลงมาทดสอบแนวรับสำคัญ เช่น 3,500 หรือ 3,400 ดอลลาร์ ข้อควรระวังคือ
ทั้งแนวรับแนวต้านมีตรงไหนบ้างครับ พอจะให้เป็น guideline ได้ไหมครับ
ถ้าดูจากภาพปัจจุบันนะคะ แนวต้านสำคัญอาจจะอยู่แถวแถว 3,700 ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปคือแนวต้านเชิงจิตวิทยาที่ 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนแนวรับที่น่าจับตาอาจจะอยู่บริเวณ 3,500 ถึง 3,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งถ้าหลุดระดับนี้ลงไป อาจจะต้องระวัง